คุณไพบูลย์นิติตะวัน ไปออกรายการรายการหนึ่ง บอกว่า รัฐบาลสั่นคลอนตอนเนี้ยเนื่องจากว่ามีพรรคฝ่ายค้านที่เข้มแข็งคือพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตรวจสอบ หลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณไพบูลย์นิติตะวันแกฝันไปหรือเปล่า หรือแกไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนหรือแกคิดได้ยังไง <laughs> หลายคนบอกว่าเอาระหว่างรัฐบาลณเวลานี้กับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอะไรที่มันสั่นคลอนมากกว่ากัน รัฐบาลนี่คะแนนโพลออกมาชัดเจนว่าประชาชนนิยมมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกแพทองธารชินวัตร ในขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐ ถ้าดูไม่ต้องออกโพล ผมว่าสมัยหน้าเนี่ยนะไม่รู้จะมีสสเหลืออยู่หรือเปล่าหรือถ้าเหลือมันจะเหลืออยู่สักกี่คน <laughs> เลยไม่รู้ว่าใครสั่นคลอนกันแน่ ถ้าจะมองกันจริงๆนะการสั่นคลอนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยว่ากันตรงๆเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ไปที่มาของการตั้งพรรคหลังการปฏิวัติรัฐประหาร เดิมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อยู่ด้วยคู่กับพลเอกประวิตรเอาไปเอามาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกอยู่ไม่ไหวก็ออกไปเหลือแต่พลเอกประวิตร หลังจากพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคปรากฏว่าพอไพบูลย์นิติตะวันยุบพรรค และพระพุทธเจ้ามาร่วมด้วย คนก็มองว่าโอ้คุณไพบูลย์นิติตะวันมาเนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วฮะ <laughs> หลังจากนั้น คุณไพบูลย์นิติตะวันก็ได้ดิบได้ดีในพรรคพลังประชารัฐมาเป็นรองหัวหน้าพรรค ปรากฏว่าเกิดการสั่นคลอนครั้งที่สอง นะคือคุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ลาออกจากการเป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็นำสสออกจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรู้สึกก็ไหลประมาณ20กว่าคนมั้ง เหลือสสในพรรคพลังประชารัฐไม่กี่คนนะครับ นะไม่ถึงครึ่งของคุณธรรมนัส ก็เริ่มสั่นคลอน พอหลังจากนั้นคุณไพบูลย์นิติตะวันมาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ หลายคนก็บอกว่าเริ่มสั่นคลอนหนักกว่าเก่า มาเจอดิไอคอนกรุ๊ปหนักเข้าไปอีก ปรากฏว่า ดิไอคอนกรุ๊ปสอเสือก็เป็นรอง โฆษกพรรคพลังประชารัฐ นะไปเจอข้อหาเรื่องดิไอคอน นะเรื่องตบทรัพย์เรื่องรับเงินอะไรไม่รู้ล่ะ นะใหม่ๆก็ปฏิเสธตอนหลังต้องรับสารภาพเพราะมาจำนนต่อหลักฐานก็สั่นคลอนเข้าไปอีก ล่าสุดนี้ในฟิล์มรัฐภูมิ นะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเจอข้อหาตบทรัพย์หนักเข้าไปอีกโอ้นะครับทรัพย์นี่ตบหนักด้วยไปอ้างคุณหนุ่มกรรชัยนะเรื่องเรียกเงิน20 ล้านว่าจะเอาไปจ่ายให้หนุ่มกรรชัยอะไรทำนองนั้นไปอ้างรัฐมนตรีน้ำ นะ คุณจิราพรสินธุไพร บอกว่าโอ้ยนะครับเนี่ยจะต้องเอารู้จักมักจีนะกับเจ๊พัดเนี่ยก็ร่วมกัน ปรากฏว่า สุดท้ายความก็ปรากฏว่าเอ้าอันนี้เป็นแก๊งตบทรัพย์หรือเปล่า ว่าตอนนี้จำคุกกันอยู่ ใช่ไหมล่ะ ถูกขังอยู่นะถูกขังระหว่างการสอบสวนนี่แหละ สุดท้ายนายฟิล์มรัฐภูมิก็ต้องลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค อันนี้คือการสั่นคลอนอีก <laughs> และแกก็บอกว่าโอ้ยตอนนี้รัฐบาลสั่นคลอนเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะมีความเข้มแข็งและตรวจสอบ เขาเลยถามกันว่าโอ้ยนะครับคิดได้ยังไง ยังไม่บอกอีกว่าเนี่ยถ้าพรรค ประชาชนมาร่วมกันก็จะเข้มแข็งมากกว่านี้ป๊าดนะครับขนาดพรรคประชาชนนี่นะเขาอยู่ฝ่ายค้านด้วยกันนะ ผมว่าพรรคประชาชนนี่ก็จำใจนะ จำใจที่รับพรรค พลังประชารัฐเข้ามาร่วมเป็นฝ่ายค้านนะอันนี้พูดกันตรงๆนะผมเคยดูการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งนะ ลักษณะแบบจำใจอะเขาก็ยังไม่อยากจะร่วมเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเลยและตัวเองจะมีความเข้มแข็งในการตรวจสอบได้ยังไง คือไม่ใช่อะไรหรอกครับ การพูดอะไรเนี่ยนะถ้าไพบูลย์นิติตะวันพูดเนี่ยถ้ามันฝืนกับความจริงคนเขาไม่เชื่อ คือพูดมันไม่มีราคาไม่มีภาษี คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะ ยุบพรรคพระพุทธเจ้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐมาอยู่ในบัญชีรายชื่อก็หวังว่าจะได้เป็นสสซะหน่อยหนึ่งนะก็คาดไปถึงแล้วครับว่าพรรคพลังประชารัฐจะเหลือสสบัญชีรายชื่อเพียงคนเดียวคือตัวหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ <laughs> ปรากฏว่าไพบูลย์ณเวลานี้ไม่ได้เป็นสสนะไม่ได้เป็นสสสำคัญพอพูดอะไรที่ มันขัดหู ขัดหูขัดความเป็นจริงขัดหูขัดตานะครับประกอบกับความจริงแล้วเนี่ยคุณไพบูลย์นิติตะวันถ้าสมมุติว่าลุงป้อมเขาไม่อยู่นะ แล้วสมมุติว่าเฉยๆนะถ้าพรรคพลังประชารัฐคราวหน้ามันจะไม่เหลือแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ใครจะรับไพบูลย์นิติตะวันไปอยู่ในพรรคนะไม่แน่ใจนะผมก็ยังพยายามมองๆอยู่จะมาเพื่อไทยเขาคงไม่รับอยู่แล้วจะไปพรรคประชาชนก็ไม่น่าจะรับ ไปพรรคชาติไทยก็ไม่น่าจะรับนะอันนี้เดาเฉยๆนะหรืออาจจะกลับไปขออยู่กับคุณธรรมนัสหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คุณอะไรนะณัฐวุฒิปราศัยนายกอบจ.ที่อุดรผมนี่ขำนะปราศัยแบบแซวนิดๆก็บอกว่านายกวิเชียรขาวขำเนี่ยเป็นอดีตนายกนะที่อบจ.อุดร แกสุขภาพไม่ดีความจริงคุณวิเชียรเขาผ่าสะโพก นะครับบอกว่าสุขภาพไม่ดีเขาก็ยอมลาออกเพราะเนื่องจากว่าสุขภาพไม่ดีลาออกจากนายกอบจ.แต่ปรากฏว่าคนคนหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพเดินก็จะเดินไม่ไหว <laughs> จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แต่อยากเป็นนายกเนี่ยเขาก็แซวกันไปอย่างนั้นนะฮะก็คงคนกรุงเทพก็คงจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นแหละเขาเอาไปแซว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ การพูดอะไรก็แล้วแต่มันต้องอิงความเป็นจริง นะวันนี้ถ้าใครไปบอกว่าโอ้ยนะพรรคพลังประชารัฐนี่มีความเข้มแข็ง นะไม่มีอะไรสั่นคลอนเลยแต่รัฐบาลเนี่ยสั่นคลอนหนัก จะอยู่ไม่ครบเทอมอะไรทำนองเนี้ยผมว่าคนคนนั้นโกหกแหละประชาชนก็ไม่เชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดจากไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยผมไม่แน่ใจจะมีสักกี่คนที่เชื่อไพบูลย์นิติตะวันนะ หรือท่านทั้งหลายที่ติดตามรายการมีใครเชื่อบ้างไหมตอบผมมาหน่อยหรือใครไม่เชื่อตอบผมมาหน่อยที่มาจัดรายการร่วมกันหน่อย <laughs> ว่าเชื่อไพบูลย์นิติตะวันบ้างไหม ว่าจะมีการสั่นคลอนรัฐบาลสั่นคลอนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันยิ่งกว่าสั่นคลอนอีกนะ พรรคพลังประชารัฐเวลานี้ต้องยอมรับนะครับ ด้วยที่มาที่ไปตั้งแต่การตั้งพรรค และปรากฏว่า ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรก็ไม่รู้ก็ไปรวมกันอยู่พอสมควรอะไรทำนองเนี้ยคนเขาว่ากันนะคนเขาว่ากันแล้วก็ปรากฏให้เห็นข้อเท็จจริงที่เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งดิไอคอนเนี่ย นะมันค่อนข้างจะชัด ก็เลยกลายเป็นว่า นะครับพูดเพื่อไม่ให้ตัวเองสั่นคลอนหรือเปล่า นะแต่ยังไงการสั่นคลอนมันก็สั่นคลอนนะครับข้อเท็จจริงมันปรากฏชัด ครับวันนี้มาช่วยกันคิด มาช่วยกันตอบหน่อยดินะสบายสบายว่าไพบูลย์นิติตะวันกับรัฐบาลหรือพรรคพลังประชารัฐกับรัฐบาลใครกันแน่ที่สั่นคลอนใครกันแน่ที่สั่นคลอนตอบผมมาเยอะๆหน่อย นะสบายสบายเอาสไตล์นักประชาธิปไตยใครจะมีความเห็นอย่างไรแล้วแต่ท่านครับครับวันนี้เอาง่ายๆสั้นๆแต่ยาวพอสมควรครับจำนงค์ไชยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ